อ่าสวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่องคำคล้องจองกันนะคะ เราจะเรียนเรื่องคำคล้องจองสิ่งที่นักเรียนจะได้ในการเรียนเรื่องนี้นะคะ ก็คือว่านักเรียนจะพอเราเรียนจบแล้วนักเรียนจะต้องบอกยกตัวอย่างคำคล้องจองได้นะคะ บอกลักษณะของคำคล้องจองได้นะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มเริ่มเลยเนาะอ่ะนักเรียนดูนะคะคำคล้องจองอ่ะนักเรียนดู นักเรียนเห็นอะไรคะ
ไข่
มีรูปอะไรลูก
ไข่
รูปไก่กับ
ไข่
ไข่อ่าใช่ไหม ไก่กับไข่ใช่ไหม อ่าทีนี้อ้าวดูคำต่อไป
กา
กา รูปอะไรลูก
ขา
ขา
หน้า
หน้า ใช่ไหมอ่า ใช่นะคะ นักเรียนสังเกตไหมว่าคำเหล่านี้มันมีอะไรที่เหมือนกัน
สลา
สระเหมือนกัน มีสระอะไรที่เหมือนกัน แล้วมีอะไรอีก
ไม่ใช้ตัวสะกด
ไม่ใช้ตัวสะกดเก่งมากน้องหวาน ไก่กับไข่ใช้อะไรเหมือนกันนะ
สระมันมาลายเหมือนกัน
สระออกเสียงสระ
ไม่
ไม่เหมือนกันนะคะ กา ขาหน้า สระอะไรลูก
อาค่ะ
สระอานะคะอ้าวทีนี้เดี๋ยวมาดูต่อ อันนี้รูปอะไร
ดู
ดูสิใช่ไหม
ดู
ดู ปู
อ๋อและอะไรมาเหมือนกัน
ใช่ไหมลูก ต่อไป
หู
สระอะไรเหมือนกัน
สระอูสระอู
สระ
อู
อูเหมือนกันนะคะ มีตัวสะกดไหม
ไม่
ไม่มีตัวสะกดอยู่ในมาตราแม่
กอกา
กอกานะคะ ทีนี้อ่ะเดี๋ยวมาดูลักษณะคำจากภาพ
มี ไข่
อ่านสิลูก
ใบไข่ใบใหญ่
มีไข่ใบโตสระ
สระ
มีอะไรเหมือนกันลูก ตัวไหนเหมือนก น
ไข่กับใบ
มีไข่กับใบเหมือนกันที่มันเหมือนกันมันเหมือนกันตรงไหนลูก
สละไข่
สระไอเหมือนกันนะคะอ้าวคำต่อไปบัตรคำต่อไป
ฉันดูปูนา ฉันดูปูนา
อ่านสิลูก
ฉันดูปูนา
ฉันดูปูนานะคะ สระอะไร
สระอู
ตัวอะไรคล้องกัน
ดูกับปู
ดูกับปูนะคะ ออกเสียงคล้องจองกันนะคะคำคล้องจองนะคะ ก็คือคำที่มีเสียงสระเสียงเดียวกัน มีตัวสะกดมาตราเดียวกัน แต่ในที่นี้มีตัวสะกดไหม
ไม่มีค่ะ
ไม่มีอยู่ในมาตราอะไร
แม่กอกา
แม่กอกานะคะ การที่เราเรียนรู้คำคล้องจองนะคะ เพราะว่าภาษาไทยเนาะเราจะใช้คำคล้องจองในการเขียนนะคะ เพื่อให้ข้อความเกิดความสละสลวยไพเราะแล้วมันจะช่วยในให้เราจดจำง่ายขึ้นนะคะอ่ะเดี๋ยววันนี้ครูจะมีบัตรคำนะคะ ให้นักเรียนออกมาลองดูซิว่าจะ
โกไก่
ครูจะให้
ร้องเพลงด้วย
ครูจะวางบัตรคำนะคะ แล้วก็ให้นักเรียนนะคะ ออกมาดูมาเลือกคำคล้องจองนะคะ ดูซิว่านักเรียนจะสามารถ
อ่านเหรอ
เลือกคำคล้องจอง เลือกบัตรคำที่มันมีที่เป็นคำคล้องจองได้ไหมนะคะ อ่าครูวางไว้อ่าโอเคอ่าใครจะออกมาก่อน
นุ่นเลขที่หนึ่ง
อ่ะ อ่ะภูผาออกมาภูผาลองมาจับบัตรคำที่มันคล้องจองกันดูซิลองดูซิที่มันคล้องจองกันนะคะหยิบมาหนึ่งคู่นะคะแล้วหันไปให้เพื่อนดูหนึ่งคู่ลูกสองใบสองใบสองใบคำว่าอะไรกับคำว่าอะไรลูกชูสูงสูงชูดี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 อ่ะไว้ตรงหน้าอกไว้ตรงหน้าอกก็ได้ลูกอ่า
มี สี
คำว่าอะไร
มีสี
มีกับคำว่าสีนะคะคล้องจองกันไหม
ขอ
คล้องจองสระอะไรลูก
ส
สีระอีอ่าถูกต้องไหมคะคล้องกันไหม อ่าถูกต้องโอเคอ่าต่อไปใครลูก
ขอ ปู
อ่าหวานออกมาหวานออกมา คำต่อไป
ผู้เรียงจานให้
อ้าว ลองดูซิ
ไม่เอาเก่ง
อ่า ลองดูซิคำว่าอะไร
ดู หู
อ่าอ่านสิลูก
ดู ดูหู
ดออู
ดู
ดูหออู
หู
หู สระ
อู
สระอูคล้องจองกันไหมคะ
ขอ
เออถูกต้องไหม
ถู
ถูกต้องอ้าวโอเคอ้าวใส่ตะกร้ามาลูกตะกร้ามาโอเค
หนูขอต่อ หนูขอ ต่อ อย่าพูด นะ
ต่อไปอ้าว ลูกตาลมาลูก ลูกตาลมา เลือก
โอ้ my god โอ้ยเลือกสีไม่ได้
ใจเย็นลูกเดี๋ยวเดี๋ยวให้เพื่อนนั่งค่อยๆอ่าแล้วมันเดินเดินมาด้านหน้าเลยลูกแล้วมาอ่านดูซิ
เลือก
อ่าอ่านสะกดสิลูก
กอ อามอ กามา
เออกากับมาอย่าไปซ้อนกันสิลูกลูกตาลถือคนละใบอ่า
มา
สระอะไรลูก
สระอา
สระอาคล้องกันไหม
ขอ
คล้องจองกันอ้าถูกต้องอ้าวคนต่อไป อ้าวมีโยกออกมา
โอ้ ใครเลือก ก่อนได้ก่อน
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว
เมียวเอ๊
อ่ามาด้านหน้า อ่าแล้วก็ลองสะกดให้เพื่อนฟัง
อโรอาปา เอ้ย ออาปา ปา
ดังๆดัง
ปาค่ะ
ๆอ่าคล้องไหมลูก
ขอค่ะ
คล้องอะไรมันคล้องจองกัน
สระอา
สระอาโอเคถูกต้องเก่งมาก อ่าต่อไปคนต่อไปอ้าวปลาเก๋าปล ปลาเก๋าปลาเก๋าปลาเก๋ายกนานแล้ว อ่ะลองดูซิ
ร้อยจบละ
อ้าว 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 ยกขึ้นลูก ยกให้เพื่อนเห็นด้วย อ้าว อ่านสิลูก เดี๋ยวจับตรงนี้ จับตรงนี้
หมู
อืม หอมอ อ้าว สะกดดัง
หอมออู
ๆ อ่า
โออู
ปออูปูไม่เอก ปู หมูกับปูคล้องไหม
ขอ
คล้องกันตรงไหน
สระอู
เออ สระอู เก่งมาก ถูกต้องลูกปลาเก๋าเยี่ยม
ปะกะ
โอ้ เมื่อกี้มีเสียงตบมือเล็กน้อย อ้าว คนต่อไป
หนู
ปรมิน
อ่ะ
มาค่ะ ปรมิน
อ่ะ กับตันไม่ได้ยกได้เฉย
ปรมินมา ปรมินมา
พูดต่อไป
อ่า อ่านด้วยนะลูก จับอย่างนี้ ยกขึ้นมา จับด้านล่างลูก จับด้านล่าง นี่
ที่
นะครับ
ที่
แล้วก็ อ่า
อ
อ
อี อี เอ อี อ อา อ
ขอ
อีเออี
ขอ ขอ อีขีดไม่เอกขีด
อี
ดังๆลูก
เอ อี
อ้าว คล้องไหมลูก
ขอ
สระอะไร
อี
สระอีนะคะ
มีไม่เอกเหมือนกันด้วย
โอเค ในที่นี้มีวรรณยุกต์ด้วย มีคือไม้
เอ
ไม้เอกเนาะ อ่ะ ถูกต้องไหม
เอต้อง
เออ ถูกต้อง ถูกต้องอ้าว
โอ้ ต่อไป
ต่อไปอ่ะพิมพ์ สลับพิมพ์
เจ็ดแปด
อีกสักอีก เดี๋ยวอีกสักคนหนึ่งนะลูกเนาะ
เอาเอาสองคน เอาสองคนนู่นสามเอาสี่
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวอ้าว
สองคนเอาสี่คำไปเลย
อ้าว อ่านให้เพื่อนฟังลูกพิมพ์
และ แกะ
อ่านให้เพื่อนฟัง
เอา
อ่า คำว่าอะไร อ่าน สระอะไร อ่า อ่า ทีละคำก็ได้อ่าน อ่านลูก ตั้งขึ้นลูก
และแกะเอาตรงอกและแกะ
อ่านลูก อ่านให้เพื่อนฟัง
กอแอะและกอแอะแกะและแกะ
และแกะ อ่าอ่าน เพื่อนๆอ่านพร้อมกันสิลูก
รอแอะและกอแอะแกะและ
กอแอะอะไรลูก
แกะ
กอแอะแกะ และ
แกะ
แกะสระ
แอะ
แอะคล้องไหม
สอง
คล้องจองถูกต้อง เก่งมาก
ละ ขออีกสองคน
อ้าว อีกคนนึงมาร์คออกมายังลูก
คู่ คู่ คู่
อ้าว มาร์ค มาร์คออกมา
คู่ขออีกสองคนได้ไหม
อ่ะ น่าจะได้อีกสักคน อ่ะ อีกคนเดียวแหละ
หนู ครูให้ปันปัน ขอต่ออีกได้ไหมอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวให้เพื่อนบ้าง
ขอเหมาได้ไหมครู
อุ้ยขอเหมาอ่ะขอเหมาขอเหมา
หนูอยากเหมาให้
อ่ะอีกอ่ะ
เพื่อนเล่นบ้าง
อ้าว อ้าวไป
ครูได้สองคน
อ่ะเดี๋ยวน่าจะสิ้นสุดที่มาร์คเดี๋ยวเดี๋ยวให้ทำใบงานเนาะ
เออ
เดี๋ยวให้ทำใบงานนะคะอ้าวอ่านลูก
เนี่ย วอเอ แวะ
อืม
วอเอแว
วอแอ
แวะ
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 แพะ
แวะ
แวะนะคะสระ
แอะอะไรแอะ
สระแออ่าคล้องไหมลูก
พอ
คล้องจองกันอ่าตบมือให้เพื่อนหน่อย นะคะอ้าวทีนี้ไหนลองมาสรุปกันสิว่าคำคล้องจองคืออะไร คำคล้องจองคืออะไรลูก
สระเหมือนกัน
คำคล้องจองคือคำที่มีสระ
เหมือนกัน
เหมือนกันในที่นี้วันนี้เราเรียนกัน มีตัวสะกดไหม
ไม่มี
ไม่มีตัวสะกดหรืออยู่ในมาตราแม่
กอกา
กอกานะคะเราเราเริ่มกันที่คำคล้องจองที่มีเสียงสระเหมือนกันแล้วยังไม่มีตัวสะกดเดี๋ยวบทต่อไปจะเริ่มมีตัวสะกดเข้ามานะคะอ่ะเดี๋ยววันนี้มีใบงานนะคะมีใบงานนักเรียนลองทำดูว่า พอทำได้ไหมเนาะอ่ะแจกค่ะ อ่าแจกได้เลย อ่า นักเรียนแจกแล้วนักเรียนก็ทำได้เลยนะคะ
ไม่ต้องไปปลุกเพื่อนกูบอกให้ปลุก
อ้าว โอเค ทำได้เลยเขียนชื่อชั้นเลขที่ลงในใบงานแล้วก็มาส่งท้ายชั่วโมงนะคะ
เออ
โอเคค่ะอ้าว ทำได้ไหมลูก
เออทำไม